ด่วนมาไวเกินคาดหนาวสุดสถานปีนี้อุณหภูมิลดฮวบใต้รับฝนแรงอีกรอบฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันอังคารที่ 7 มกราคม 2568 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในปีนี้หนาวสะใจหลายๆท่านชื่นชอบมากเลยทีเดียวโดยมีความหนาวเย็นต่อเนื่องมาเป็นแรมเดือนแล้วและหน้าหนาวยังไม่หมดสิ้นเนื่องจากจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งแผ่อิทธิพลเข้ามาจะส่งผลทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างฮวบฮาบหลายพื้นที่จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเตรียมชมน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้งกันได้เลยส่วนบริเวณภาคใต้ต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนชุดใหม่อีกรอบโดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในช่วงไหนบริเวณใดพื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากรายงานการคาดหมายลักษณะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้ถึงวันที่ 9 มกราคม 2568 มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยคาดว่าจะส่งผลทำให้อุณหภูมิค่อยๆขยับสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสกับมีหมอกปกคลุมในตอนเช้าโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าบริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอาจมีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งบางแห่งรวมถึงจะมีทะเลหมอกให้ได้สัมผัสกันด้วยในขณะเดียวกันมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลงนั่นส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงแต่ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยโดยบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรพ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นให้ทุกท่านเฝ้าจับตาและติดตามลักษณะอากาศเป็นพิเศษในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 มกราคม 2568 เนื่องจากตามโมเดลจะเห็นได้ว่า มวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้ ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าวจะมีเส้นไอโซบาร์ที่ 1020 และ 1022 เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นั่นจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลง 3-6 องศาเซลเซียส โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลายพื้นที่จะมีอุณหภูมิลดลงต่ำกว่า 12 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส และจะมีลมหนาวพัดแรงเข้าปกคลุมตลอดทั้งวัน แม้ในช่วงกลางวันจะมีแสงแดดจัดจากดวงอาทิตย์ ก็จะช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างนะคะ นอกจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังแรงจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีอุณหภูมิลดลง ยังส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น นั่นจะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 มกราคม 2568 บริเวณภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง ประมาณร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ อิทธิพลของลมมรสุมนอกจากจะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ยังส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยที่จะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็ก บริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 มกราคม 2568 และยังคงเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง หากแอดมินและทีมงานพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงจะรีบติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ ส่วนลักษณะอากาศในวันนี้ อิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่ยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคใต้ตอนบน รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีหมอกปกคลุมบางพื้นที่ บริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กเล็ก ควรดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ นอกจากนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกปกคลุม และระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้น จากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง จากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 11 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 1-10 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 10 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ระยะนี้คลื่นลมยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก คาดว่าการสะสมฝุ่นละอองและหมอกควันจะคงที่ เนื่องจากอัตราการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ต่ำถึงปานกลาง และลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง ขอให้พ่อแม่พี่น้องสวมใส่หน้ากากอนามัย เมื่อจำเป็นต้องออกทำกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งตลอดเวลา นอกจากป้องกันฝุ่นละอองและหมอกควัน ยังสามารถป้องกันโรคที่มักเกิดการระบาดในช่วงหน้าหนาวได้อีกด้วย เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ